งานกะเฮ็ดสังฆทานกะทำเฮ็ดกะหาสุดเดียวกันเมิดค่ะ แต่ตอนนี้ไปทำสังฆทานก่อนนะคะ ไปเอาบุญน้ำกันเด้อ เจิญเชิญอยู่ งามคักจ้า เชิญอยู่อีกจ้า สองดอกเรียงกันนะจ้า ถึงขาไล่จ้า อันนี้ดอกหนึ่งจ้า อยู่รวมกันเป็นหมู่นะคะ กำลังงามจ้า หมดอยู่นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ อืม ดอกหนึ่ง ก็ได้อยู่ ตูมหน่อยค่ะ น้อยๆเต็มอยู่ อันนี้ก็แมน อันนี้ก็แมน โอ้ยอึดหมองขึ้นเนาะ ซ้ำนี่เอาได้อยู่ค่ะซ้ำนี่ก็เอาได้ ต้นโอ้ยเสือเพิ่นอันนี้ ดอกน้อยเพิ่นนี่เอาไว้เอาบ่ได้แต่อันนี้เอาได้อยู่ สิตาดีซ้ำได้ เพิ่นก็เหลือไว้ให้คือเก่า อือ นี่ แล้วก็อันเนี้ย แล้วก็อันนี้ นะคะ เพิ่นสิออกเป็นหมู่นะคะ อ่าขออนุญาตเก็บเด้อบาดนี้ รังแตนนะคะ อีกค่ะดอกหนึ่ง ค่ะ ยังบ้านเถานะคะ ก้อยแซบกับเฮ็ดประเภทนี้ เพิ่นก็ สิพางใบตองอยู่นะคะ แล้วค่ะพี่น้อง อืม พี่น้องสองนามสกุล คุณ อีกหนึ่ง นะคะ เก็บสิคะ ยางมาบักไก่หนึ่งเพิ่นมาลบอยู่หม่องนี้เพิ่นมาถาข่อยอยู่หม่องนี้พี่น้องเอ้ย จ้ามานั่งอยู่ผู้เดียวเจิดเทินอยู่ ดอกบักใหญ่ว่าแม่นเห็ดปวกบ่แม่นสะตัวนี่ ไปเมื่อบานน้ำกันเด้อ จ้านี่ สองดอกจ้า นี่พูดนะอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้า ขม สองดอกเลยจ้า งามอยู่จ้า
แดงอยู่เห็นว่าก็ได้เนาะ ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มมีครบทุกอย่างครับวันนี้